ทีนี้นะคะในการเกิดพันธะเพปไทด์เนี่ยเราจะพบในโครงสร้างของตัวนะคะโปรตีน เพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำการวิเคราะห์เชิงคุณภาพเราต้องการอยากรู้ว่าสารที่เราจะวิเคราะห์ต่อไปนี้ใช่โปรตีนไหมนะคะเราสามารถที่จะทดสอบเชิงคุณภาพได้โดยการทดสอบหาพันธะเพปไทด์ในโครงสร้างของสารนะคะซึ่งเราจะทดสอบโดยการใช้ปฏิกิริยาที่เรียกว่าไบยูเลต ทันไหมคะปฏิกิริยาไบยูเลตไม่ได้หมายความว่าเติมสารที่ชื่อไบยูเลตลงไปแต่เราจะนะคะให้สารที่เราต้องการวิเคราะห์ทำปฏิกิริยากับนะคะ copper นะ copper แต่ copper ตัวนี้ต้องอยู่ในสภาวะที่เป็นด่างค่ะเพราะฉะนั้นเราต้องใส่ด่างลงไปด้วยหรือเบสลงไปด้วยนะคะเพื่อทำให้ copper ตัวนี้นะคะอยู่ในสภาวะที่เป็นด่างแล้วนะคะ copper ตัวนี้เห็นไหมคะเขาก็จะไปสร้างพันธะนะคะกับตัวของไนโตรเจนแต่ไนโตรเจนตรงตำแหน่งนี้เห็นไหมคะจะต้องเป็นไนโตรเจนที่อยู่ในพันธะ เพปไทด์ค่ะ ถ้าในโครงสร้างของสารที่เรากำลังศึกษาอยู่เนี่ยนะคะมันมีไนโตรเจนอยู่ มีไนโตรเจนอยู่แต่ไนโตรเจนตัวนั้นไม่ได้เกิดปฏิกิริยาสร้างพันธะเพปไทด์อยู่นะคะก็ไม่สามารถที่จะเกิดปฏิกิริยากับ copper ได้ เพราะฉะนั้นเห็นไหมคะไนโตรเจนที่ทำปฏิกิริยากับ copper เนี่ยค่ะที่อาจารย์กำลังวงอยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ยที่อาจารย์กำลังวงอยู่เนี่ย เป็นไนโตรเจนที่อยู่ตรงตำแหน่งพันธะเพปไทด์ค่ะเขาก็จะเอามาสร้างพันธะโคเวเลนต์กับตัวของ copper ก็จะเกิดเป็นสารที่มีหน้าตาแบบนี้เกิดขึ้นซึ่งสารตัวนี้เขาจะให้สีออกมาก็คือสีอะไรคะ อ่าสีม่วงเพราะฉะนั้นเราก็เลยเรียกเขาว่าสารไบยูเลต เพราะฉะนั้นปฏิกิริยานี้เราก็เลยเรียกว่าปฏิกิริยาไบยูเลตนั่นเองนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นเห็นไหมคะเราก็สามารถที่จะบอกได้ว่าในโครงสร้างของสารเราเนี่ยนะคะมีการเชื่อมต่อในโมเลกุลของหน่วยโครงสร้างนะคะด้วยพันธะทางเคมีที่เรียกว่าพันธะเพปไทด์เพราะเราทดสอบกับ copper ในสภาวะที่เป็นเบสแล้วเนี่ยนะคะเราจะพบเห็นออกมาเป็นสีม่วงเกิดขึ้นนั่นเองเพราะฉะนั้นเวลาที่คุณอยากทดสอบนะคะเพื่อที่จะเอาสารที่คุณสกัดเนี่ยไปเพิ่มนะคะให้กับสัตว์ของคุณหรือให้กับพืชก็แล้วแต่อย่างเงี้ยนะคะ คุณต้องการสกัดออกมาแล้วคุณก็จะเอาไปทดสอบในแปลงนาหรืออะไรก็แล้วแต่เพื่อดูว่าถ้าคุณใส่สารตัวนี้ลงไปนะคะเขามีส่วนของโปรตีนหรือคุณจะย่อยให้เป็นกรดอะมิโนก็แล้วแต่นะคะคุณจะทดสอบว่าที่คุณสกัดมาได้โปรตีนไหมเพราะคุณจะเอาเสริมให้เป็น สารอาหารกับตัวของพืชคุณนะคะคุณก็สามารถที่จะทดสอบเชิงคุณภาพได้นะคะโดยคุณก็เอาสารนั้นใส่ลงนะคะในหลอดทดลองนะคะก็คือสารที่คุณไม่รู้นะคะเอาไปเทียบกับสาร ที่เรารู้ก็คือโปรตีนเพราะฉะนั้นนะคะเวลาทดสอบเขาก็จะเอาโปรตีนมานะคะแล้วก็สารที่เราไม่รู้มาหนึ่งหลอดนะคะแล้วก็สารที่ไม่ใช่โปรตีนอีกหนึ่งหลอดในการทดสอบเทียบนะคะเสร็จแล้วทำยังไงนะคะเขาก็จะเอาไปใส่ในเบสอ่ะเราก็จะเติมเบสลงไปนะคะพอเติมเบสเสร็จเอาไปทำอะไรก็หยด copper พอเราหยดลงไปค่ะนะคะแล้วก็ขยับเนาะให้สารละลายผสมกันเห็นไหมผลการทดลองที่ได้มันก็จะทำให้เราเห็นลักษณะแบบนี้เกิดขึ้น copper ที่เราใส่ลงไปเขาจะมีสีฟ้าค่ะเห็นไหมเขาจะมีสีฟ้าแต่ถ้า copper ที่คุณใส่ลงไปแล้วเขาไปทำปฏิกิริยากับไนโตรเจนที่อยู่ในโครงสร้างของตัวโปรตีนแต่เป็นไนโตรเจนที่เชื่อมพันธะเพปไทด์อยู่นะคะเขาก็จะเกิดการทำปฏิกิริยากับ copper ก็จะเกิดให้เห็นเป็นสารประกอบไบยูเลตเกิดขึ้นซึ่งในหลอดทดลองเราก็จะพบเห็นก็คือก็จะมีสีอะไรเกิดขึ้นคะสีม่วงเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าในโปรในหลอดของคุณมันมีไนโตรเจนก็จริงคุณวิเคราะห์แล้วว่ามีไนโตรเจนแต่ไนโตรเจนนั้นไม่ได้เชื่อมพันธะเพปไทด์นั่นก็หมายความว่านะคะสารที่คุณสกัดมาไม่ใช่โปรตีนอาจจะเป็นแค่กรดอะมิโนอิสระก็ได้นะคะเราก็จะมีวิธีการตรวจสอบอีกทีหนึ่งนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้นะคะเห็นแล้วว่าอันนึงให้ผลออกมาเป็นสีม่วงนะสารที่เราสกัดมาให้ผลออกมาเมื่อทดสอบกับ copper ในเบสแล้วเนี่ยเห็นเป็นสีม่วงนะคะก็สามารถที่จะบอกได้ว่าในโครงสร้างของสารคุณเนี่ยมีหน่วยโครงสร้างที่เชื่อมด้วยพันธะเพปไทด์อยู่ซึ่งเราก็จะนะคะ ตั้งสมมติฐานไว้ก่อนว่าเราได้สารสกัดออกมาเนี่ยมีส่วนประกอบของโปรตีนอยู่ด้วยนะคะส่วนจะประกอบด้วยกรดอะมิโนอะไรเราก็ไปวิเคราะห์อีกทีหนึ่งโอเคนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นนะคะเเราจะไปที่แบบฝึกหัดกันก่อนก่อนที่นะคะเราจะมาต่อในเนื้อหาถัดไปนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นค่ะไป อ่ะเรื่องต่อมานะคะที่จะให้เรารู้เกี่ยวกับสมบัติของกรดอะมิโนก็คือในเรื่องของการเป็นกรดเบส นะคะ และก็การเป็น buffer ของกรดอะมิโนเนาะเพราะฉะนั้น เราจะเห็นหน้าที่ที่อาจารย์เคยพูดถึงในชั่วโมงแรกๆอาจารย์พูดถึงโปรตีนที่นะคะเป็น ทำหน้าที่นะคะพบทุกส่วนในร่างกายเนาะก็จะทำหน้าที่ในเรื่องของการเป็น buffer นะคะเพราะฉะนั้นกรดอะมิโนก็จะทำหน้าที่ในการเป็น buffer ด้วยนะคะ อ่ะ มาดูสมบัติอันแรกก็คือในเรื่องของการกดเป็นกรดเบสนะคะเราเรียกกรดอะมิโนว่าเป็นสาร amphoteric นะ ในข้อสอบเราจะตอบคำว่าสาร amphoteric จะต้องเป็นสารยังไง สาร amphoteric ก็คือเป็นสารที่ในโมเลกุลของเขาค่ะในโมเลกุลเดียวนะคะเดียวกันสามารถเกิดเป็นได้ทั้งกรดและก็เบส คือในโมเลกุลของเขานี่ค่ะสามารถที่จะเกิดการ แตกตัวให้โปรตอนก็ได้หรือรับโปรตอนเข้ามาก็ได้ ตามนิยามกรดเบสในเคมีทั่วไปที่เราเรียนมาเนาะเราก็จะบอกว่าสารที่ทำหน้าที่เป็นกรด อ่าก็คือสารที่มีความสามารถในการให้ โปรตอนแก่สารอื่น อ่านี่คือนิยามกรดเบสที่คุณเรียนมา แต่ถ้าเราพูดถึงเบส เราพูดถึงเบส สารที่ทำหน้าที่เป็นเบสได้ก็คือสารที่มีความสามารถในการรับ โปรตอน จากสารอื่น ถูกไหมนะคะนี่คือเคมีทั่วไปที่คุณเรียนมา ซึ่งตัวกรดอะมิโนเนี่ยนะคะสามารถ ประพฤติตัวเป็นกรดก็ได้นั่นหมายความว่าในโมเลกุลของเขาเนี่ยค่ะสามารถที่จะเกิดการแตกตัวให้โปรตอนแก่สารอื่นก็ได้ หรือสามารถที่จะรับโปรตอนจากสารอื่นเข้ามาก็ได้ เพราะฉะนั้นในโมเลกุลของเขาเป็นได้ทั้งกรดและก็เบสนะคะโดยในโครงสร้างของเขาค่ะเขาจะมีหมู่ที่สำคัญอยู่สองหมู่ที่ทำหน้าที่ก็คือหมู่คาร์บอกซิล กับหมู่อะมิโน หน้าตาของหมู่คาร์บอกซิลเป็นยังไงอาจารย์ก็ให้ดูอยู่แล้วเนาะ ตลอด C double bond O O H หมู่อะมิโนหน้าตาเป็นยังไง หมู่อะมิโนเห็นไหมคะ เห็นไหมอ่ะนะคะเพราะฉะนั้นนะคะในโครงสร้างของตัวโปรตีนเราเนี่ยนะคะเขาจะนะคะมีหมู่ที่สำคัญอยู่สองหมู่นี่เห็นไหมหมู่คาร์บอกซิล หมู่คาร์บอกซิลเนี่ยอาจารย์เรียกเขาว่าเขาทำหน้าที่เป็นหมู่กรดค่ะ เพราะอะไรเพราะเขาสามารถที่จะเกิดการแตกตัวแล้วให้นะคะ โปรตอนกับสารอื่นได้ ในทางตรงกันข้ามในโมเลกุลของกรดอะมิโนตรงที่อาจารย์ขีดเส้นใต้อาจารย์เรียกว่าหมู่อะมิโน หมู่นี้เขาจะทำหน้าที่ในการรับ รับ โปรตอนจากสารอื่นเข้ามาในโมเลกุลได้ เห็นไหมคะเพราะฉะนั้นเขาทำหน้าที่แตกตัวออกไปให้กับสารอื่นก็ได้หรือทำหน้าที่เป็นเบสก็คือรับโปรตอนจากสารอื่นเข้ามาก็ได้นะคะซึ่งถ้าเขาทำหน้าที่เป็นกรดก่อนถ้าเขาทำหน้าที่เป็นกรดก็หมายความว่าตรงหมู่คาร์บอกซิลของกรดอะมิโนเนี่ยค่ะเขาจะเกิดการแตกตัวให้ โปรตอนก็คือ H บวกเนี่ยออกไปให้กับคนอื่นพอเขาแตกปุ๊บเนี่ยเห็นไหมคะเขาจะมีประจุเกิดขึ้นในโมเลกุลของเขาเห็นไหมคะประจุที่เกิดขึ้นก็คือมีประจุเป็น ลบ มีในข้อสอบ ตอบให้ถูก นะคะ ขณะเดียวกันถ้าเขาประพฤติตัวในลักษณะที่เขาทำหน้าที่เป็นเบสเพราะฉะนั้นเขาก็จะใช้หมู่อะไรหมู่อะมิโน รับโปรตอนเข้ามานะคะจากสารตัวอื่นเพราะฉะนั้นพอเขารับเข้ามาเห็นไหมเขาจะแสดงประจุอะไรเกิดขึ้นมาคะ ประจุบวก เห็นไหมเพราะฉะนั้นกรดอะมิโนแสดงประจุลบก็ได้หรือประจุบวกก็ได้ขึ้นอยู่กับสภาวะนะคะในสารละลายที่กรดอะมิโนอยู่นะคะว่ามีความเข้มข้นของโปรตอนมากหรือน้อยนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าในสภาวะในเซลล์ของเราเนี่ยนะคะมีความเป็นกรดสูงเป็นกรดสูงก็หมายความว่าความข้นของ H บวกหรือว่าโปรตอนในเซลล์เรามันมีมาก เพราะฉะนั้นทำยังไงให้เราเอาสภาวะที่เป็นกรดมากๆเนี่ยให้มันลดลงไปเราก็ต้องลดความเข้มข้นของ H บวกให้มันลง เพราะฉะนั้นทำยังไงกรดอะมิโนก็จะทำหน้าที่ก็คือใช้หมู่อะมิโนของเขาค่ะไปรับไอ้ตัวโปรตอนที่มันมีเยอะๆเข้ามาเพราะฉะนั้นพอความข้นของ H บวกในเซลล์มันลดลงมันก็จะส่งผลทำให้สภาวะที่เป็นกรดมากๆเมื่อกี้เห็นไหมคะก็จะมีค่า พี เอช ที่นะคะสูงขึ้นก็จะเข้าสู่สมดุลนั่นเอง นะคะเพราะฉะนั้นกรดอะมิโนจะเป็นบวกก็ได้หรือลบก็ได้เพราะฉะนั้นเวลาที่เขาอยู่ในสารละลายเขาจะแสดงลักษณะที่เป็นบวกหรือเป็นลบ อาจารย์ใช้คำว่าหรือนะเป็นบวกหรือเป็นลบ เขาก็จะละลายอยู่ในสารละลายได้เพราะฉะนั้นเวลาเขาไปเป็นองค์ประกอบในโครงสร้างของโปรตีนก็เช่นเดียวกันค่ะมันก็จะส่งผลทำให้เขามีหมู่คาร์บอกซิลิกที่ทำหน้าที่เป็นกรดและก็มีหมู่อะมิโนที่ทำหน้าที่เป็นเบสได้เช่นเดียวกันมันก็จะทำให้อนุภาคของโปรตีนเนี่ยต่อให้อนุภาคใหญ่ยังไงก็ได้แต่เขาสามารถที่จะละลายในตัวทำละลายได้เพราะเขาจะเกิดประจุบวกหรือประจุลบเกิดขึ้นนั่นเองนะคะก็เลยทำให้อนุภาคของเขามีแรงผลักกันค่ะนะคะจึงทำให้อนุภาคของโปรตีนไม่สามารถที่จะรวมกันนะคะเขาก็จะแยกกันอยู่พอแยกกันอยู่เราก็จะมองเห็นอนุภาคของเขาแต่ไม่มีการตกตะกอนลงมานะคะอ่ะแต่มันจะมีสมบัติอันนึงค่ะของตัวกรดอะมิโนและก็โปรตีน ซึ่งนะคะ จุดตรงนี้จะเป็นค่า พี เอช ที่เป็นค่าเฉพาะของโปรตีนแต่ละตัว ของกรดอะมิโนแต่ละตัวเขาจะมีค่า พี เอช ตรงจุดนี้ไม่เท่ากันอาจจะอยู่ในช่วงที่เป็นกรดก็ได้ช่วงที่เป็นเบสก็ได้นะคะซึ่งเขาจะเกิดสภาวะที่นะคะเกิดประจุบวกและก็ลบเกิดขึ้นในโมเลกุลพร้อมกันเลยค่ะ นะคะ ส่งผลทำให้ประจุสุทธิของเขารวมแล้วได้เท่ากับศูนย์พอเท่ากับศูนย์อนุภาคพวกนี้จะไม่มีแรงผลักกัน เพราะว่าเขาเป็นศูนย์นะคะไม่มีบวกไม่มีลบเพราะฉะนั้นอนุภาคของกรดอะมิโนหรือโปรตีนจะเกิดการรวมตัวเป็นกลุ่มก้อนที่ใหญ่ขึ้นพอรวมตัวเป็นกลุ่มก้อนที่ใหญ่ขึ้นส่งผลทำให้เขามีการละลายต่ำค่ะ เพราะฉะนั้นโปรตีนจะเกิดการตกตะกอนลงมาค่ะ จุดตรงนี้อาจารย์เรียกเขาว่า isoelectric point ทันไหม มีในข้อสอบ นะคะ เพราะฉะนั้น isoelectric point ก็คือเป็นค่า pH ค่าหนึ่งที่จะทำให้กรดอะมิโนหรือโปรตีนเนี่ยมีการนะคะแตกตัวนะคะเกิดประจุลบแล้วก็เกิดประจุบวกตรงส่วนของหมู่คาร์บอกซิลและก็หมู่อะมิโนของเขานะคะส่งผลทำให้ประจุสุทธิของเขาได้เท่ากับศูนย์เพราะฉะนั้นพวกนี้จะมีการละลายได้ต่ำสุดค่ะ เพราะฉะนั้นเขาจะรวมตัวกันแล้วก็ตกตะกอนลงมา เราก็จะใช้จุดตรงนี้ในการมาทำประโยชน์ก็คือแยก กรดอะมิโนและโปรตีนแต่ละตัวออกจากกัน แต่ถ้าเป็นโปรตีนที่มีขนาดนะคะจุด isoelectric ใกล้เคียงกันอาจจะแยกไม่ได้นะคะเราก็ต้องใช้เทคนิคขั้นสูงในการแยกเข้าไปอีกนะคะแต่ถ้าเขามีจุดตรงนี้ห่างกันหน่อย อันนึงอยู่ในช่วงที่เป็นกรดอันนึงอยู่ในช่วงที่เป็นเบสเราก็สามารถที่จะแยกเขาออกจากกันได้สมบูรณ์นั่นเองนะคะเราก็เลยเอามาประยุกต์ใช้ในเรื่องของการแยกบริสุทธิ์โปรตีนที่เราต้องการศึกษานั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเวลาทำการทดลองเขาก็จะปรับ pH ให้ไปตรงกับจุดที่เรียกว่า isoelectric point หรือสัญลักษณ์ตัวย่อเขาใช้คำว่า พี ไอ ค่ะนะคะเพราะฉะนั้นโปรตีนกับกรดอะมิโนแต่ละตัวจะมีค่า พี ไอ ต่างกันนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราปรับ pH ให้ไปตรงจุดนี้ของเขาเขาจะเกิดบวกและก็ลบเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้เกิดการแยกโปรตีนออกมาได้นั่นเองนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นค่ะถ้าเขายังอยู่ในสารละลายเขาจะแสดงเพียงแค่ประจุใดประจุหนึ่งเท่านั้น ถ้าเป็นบวกทุกอนุภาคก็จะเป็นบวกทั้งหมด ถ้าเป็นลบก็จะเป็นลบทั้งหมด เพราะฉะนั้นเขาจะละลายอยู่ในตัวทำละลายได้นะคะ ลักษณะของสารที่สามารถเกิดบวกและก็ลบภายในหนึ่งโมเลกุลเดียวกัน เขาจะเรียกว่า zwitterion zwitter หมายถึงสอง ไอออนก็คือไอออนนี่แหละนะคะ เพราะฉะนั้นเขาสามารถเกิดได้ทั้งไอออนบวกและก็ไอออนลบ เพราะฉะนั้นดูข้อสอบให้ดีว่าจะเติมคำไหนลงมาคำว่า amphoteric หมายความว่ายังไง zwitterion หมายความว่ายังไง isoelectric point หมายความว่ายังไง มีในข้อสอบทั้งหมด โอเคนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นนะคะก่อนที่เราจะไปนะคะเนื้อหาต่อไป เราไปที่ใบงานของเราในข้อที่หกค่ะ ไป